สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางมาจอมปลวกปู่ศรียาสาบ้านไสว่านเนาะค่ะ มื้อนี้แอด กลับมาซองเลขจอมปลวกก็ให้ เอฟ ซี ซองเบิงไปนำกันเด้อค่ะ แล้วก็มาไปถามความฝันกับ คุณพ่อเจ้าของบ้านเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝัน ได้ต่องวดแล้วว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นสิได้ตัวใดเฮาก็มาไป ฟังนำกันเนาะค่ะ
คือซองลงปุ๊บก็เห็นเลขหารถผู้เว้ย
เอา
นี่เห็นว่าเนี่ยหาสามมองโกงอยู่นี่
สาพระเอิ้น สอพาโตเห็น
เอ้าแม่นี่หลีตัวละหันมาทางนี้
เอานี่เด้
หันกล้องมาทางนี้เห็นเลขหาอีหลีตัวละ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เด้อปูญาลูกหลาน ขอ เห็นตัวเลขน้ำเพิ่นนี่เด้อจ้า เอาซองเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเห็นเป็นตัวใดเดี๋ยวเบิ่งค่ะ
คนเห็นบ่คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เลขสอง เห็นคือกันบ่น้อ เอฟ ซี เลขสองเลขหก
เบิ่งเอา
สองสี่หกบ่น้อเนาะ สองห้าหก
อยู่จุดนี้บ่
อืม
เป็นตัวใดเลขห้าดิเนาะ
เลขหายังวะ
เบิ่งตั้งสี่แห่งงาม
โอ้แต่ว่าเลขสามชัดเด้อพี่น้องเอาซองซองครับ
สุพรรณกัลยาเนาะค่ะ
จอมปลวกน้ำโชคเคยมาซองได้เจ็ดหาตรงๆเด้อครับพี่น้อง แม่นี่เนาะพ่อเนาะ
ช่วงนั้นเจ็ดห้า
อืมเจ็ดหา เมื่อนี้สิเป็นตัวใดครับต่องวดครับพี่น้อง แต่ว่าแอดเห็นแล้วสามครับกับหา แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี สิเห็นตัวใดกะ ซองเบิ่งนำกันครับ
ไปเบิ่งทั้งคนว่าเห็นสามเห็นห้าทั้งเหนียวเห็นสองกับหก
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสี่ให้เบิ่ง
อ่าให้พี่น้องซอง
เดี๋ยวสี่สี่ให้เบิ่ง นี่ ส่องไปดูปุ่นไปไปซองอยู่ตั้งนั้น
ครับ เห็นสามเห็นห้านะครับพี่น้องเอาเที่ยวก้อนนี่แอดมาซองอยู่นี่เห็นเจ็ดกับห้า แล้วก็ออกพร้อมครับ
เพิ่นว่าอันเพิ่นเบิ่งอยู่ทางบ้านเพิ่นเห็นเลข ห้าเจ็ด งามงามว่าซั่น เพิ่นเห็นอยู่กล้องสอพระโศกนี่ล่ะ ปู่ย่าเพิ่นก็สิให้เห็นชัดๆเด่นชัดอยู่ดอกบานนี้เอา เปิดหูเปิดตาลูกหลานแล้วแล้วเนาะปู
ปีใหม่แล้ว โชคลาภ ไหลมาเด้อเปิดโชคเปิดทรัพย์เด้อปู่ย่าเอ้ย
เอาซองซองเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างซองรอบๆก่อน เอาพี่น้องเห็นตัวใดก็ซองเมืองน้ำกันครับ แต่ละคนซองเบิ่งบ่เห็นบ่เห็นบ่คือกันนี่ครับ
เห็นหากับสาม
เห็นเป็นตัวใดพี่น้องก็ คอมเมนต์มาให้ฟังน้ำในเด้อครับ
เห็น เป็นตัวเดียวกันกับสอผ้าโชคอยู่ หนึ่งห้าสาม เห็นสามตัว
เดี๋ยวพาพี่น้องอ้อมไปทางนั้นครับ อ้อมไปหลายๆมุมครับบ่อยากบ่อยากครับ
บ่ยากจ้าบ่ยากคุณพ่อ
อันฝันฝันพญานาค
รอก่อนเด้อค่ะพ่อ
พญานาคพุดขึ้นมาเนาะ พญานาคนี่หาเสียน
อันนี้มันบ่อยู่มันก็เลย
หาหาหัว
พญานาคมีหาเสียน
หาหัวหาเสียน
เลยค่ะ
หาเสียนขึ้นมา มามาไม่แต่พญานาคนี่ว่าไม่แม่พญานาคว่ามา มาผู้เดียว
มีแต่พอพญาตีพอ
พอพญานาคมา แล้วไม่หาหัวได้ตัวเดียวหาหัว
ตัวเดียวหาหัว
เออ ยกขึ้น นี่สิสาม
ครับ
ยกขึ้นสามนิ้วไหม
โอ้
สามนิ้ว
โอ้เพิ่นยกซี่ตีพ่อ
เออ จบไม่ใช่จบสนว่า
อืม
วัน จบ
จบ
จบแล้วแล้วว่านี่เท่านั้น
โอ้ให้เท่านั้น
มีพันว่าหาหัวแล้วก็ยกขึ้นสามนิ้วคน
หาหัวแล้วก็ยกมือสามนิ้ว
จบสนว่า
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
จบ
นี่เท่านั้นมันบ่หลายตัวเด้นั่นล่ะ
โอ้ยตัวเดียวโคโลตัวนี้พอ
ยกมือแบบใดก่อนค่ะเพิ่นยกแบบใดก่อนค่ะ
มาขึ้นมาตัวเดียวหัวหาหัวมันบ่
หัวหาหัว
หาหัว
หาหัว แล้วก็ยกมือขึ้นสามนิ้วมันบ่
อืม
บอกว่าจบที่พ่อบัด
จบแล้วท่าน
โอ้ เป็นคือเฮาเห็น
เอามันก็คือกันกับอยู่นี่ตัวพ่อ
จบแล้ว บ่รู้ยังก็คือกันตัวแต่ว่า
คือกันตัว
พ่อกับหัวขวนอยู่นี่เอา
โอ้
ถือแล้วก็เบิ่งกัน
อาบ่ท่านได้ถามคุณพ่อเนาะ
บ่ มานี่ก็ จบที่กลางบ่ซั่นว่า
เลขล่างก็ยังได้แล้วบาด
มามา มา
บ่เพิ่น
ผู้แม่นี่มาบ่ผู้แม่มา
โอ้ในฝันบ่พ่อ
เออในฝันแม่ขึ้นมา หัวมันลุกไปอยู่ตัวเถอะผู้ผู้ ผู้ผู้ชายลงไป พญานาคยังแม่พญานาคขึ้นมาบ่
จ้า
มันยังยังออกมาจากกลางยากกัน มันสี่สิบเอ็ดนะ
หือ
โอ้ยสี่สิบเอ็ดที่พ่อ
เขียน
เห็นว่า
โอ
ให้เด้อ้
เลขล่างสี่สิบเอ็ด
เท่านั้นไม่เท่านั้นตัวนี้ มันขึ้นในโลกนั่นเราอ่ะ
โอ
บ่ให้ขึ้น้ให้ลงเลย
เออ
โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี เตรียมสมุดปากกาเขียนไปเนาะเนาะ
เขียนไว้เด้อค่ะคุณพ่อคือเพิ่นคือฝันดีแท้
วันนี้มีเท่านั้น
อ่าฝันเห็น
ครับ
บอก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 ไม่ได้
ครับ
บอก
จ้า
เพิ่นบ่บอกลำไรเนาะพ่อเนาะโอ้แม่น
บอก บอกมันลงไปก็ มันขึ้นมันขึ้นอีกเด้มันออกวันบ่
ครับ
จ้า
อ่า
เมื่อคืน
จ้า
มันขึ้นนั่น
นี่นะครับฝันตองวดนะครับ
ตรงหมดเลย เรามาหัวลูกมากก็ยังมาเข้ากันแท้ครับความฝันมัน
มันออกหมู่ว่านออก ก้อนออกหมู่ก้อนนี่
ครับ ออกมือก้อนนี่
ยังว่าหัวก้อนละ
ล่างสี่หนึ่งครับบนหาสามครับ
อืม
พญานาคก็เป็นเจ็ดเจ็ดห้าสาม
เอาแล้วตีตีไปได้บ้านตีไปตีไปรถ
เอาเตียวบ่
ตีเติมเติมให้คุณพ่อเพิ่นนิดนี่
ตีไปรถ ตีไปรถตีไปรถยังไงจ้ะ
ห้าเสียน
อ่า
อ่าเสียนเนี่ย
ห้าเสียน เฮ็ดมือ จังสี่ติ
อ่าขึ้นมาขึ้นมาเป็นหัวหาหัวเนาะ
ครับ
จ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า มาเอาหัวเขาเขาจะลงไป ลุกขึ้นมาสามหนึ่ง
ยกสามนิ้วขึ้นมา
นี่ท่านนี่จบแล้วนะจะมีพญานาค
จบ
โอ้
อืม
โอ้ยคือฝัน
เว้าพร้อมจบแล้ว
จบแล้ว
คือฝันครับปวดเนาะพ่อเนาะ
นี่ท่านน่ะมันนอนเรียมไรเนาะถ้าเรา
พอลำไร
โอ้หายจำนั่น
วัน
วันนี้มาถามอีกทีสิเอาเรียกล่างบ่ที
วันบ่ผู้แม่ขึ้นมาได้บัด
อืมคุณแม่มาใหายตัวเดียว
มาจะมาขึ้นมากัน มันบ่ที่ล่างมันเอาเอาอย่างที่เบ็ดเด้อมัน ต้นก็
โอ้ย น้อยๆแข็งๆพี่น้องเอ้ย
นั่นก็
หาสามกับสี่หนึ่งหาสามบนสี่หนึ่งล่าง
สิ สิเอาบ่ล่างว่างสิบอกคุณพ่อ
ครับ เอาใช่ละ เอาตัวนะ
เอา
นี่แสดงของฝันอย่างนี้แสดงว่า
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่หลายหาง
จอมปลวกปู่ศรี
เสียนาฏ จักเสียนาฏวิดีโอ จักว่า
ได้หรือเปล่า
เสียนาฏวิดีโอ
มูจัง
เอาอยู่บ้านหลวงพ่อนี่
มองคือคือ
เอามามาอย่างนี้
โอ้
ว่า
เออเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เราเห็นแล้วก็มา
อ่าดี
เอฟซี
มันถือ
ดี
ก็ได้
คน
ดีไหมไม่ได้ดีไหมดีไหม
มักกะจัดขัดกับพานเด้อค่ะเลขก็บ่หลายหางเนาะค่ะเนาะ
ดีเจไหมก็ดีเจอ่ำ
เพิ่นเพิ่นมาเรื่อยติพอ
มาเอายามันส่งมาของมันส่ง
ครับ
เอามาขายไปอย่างนี้เล็กเลยบ่ได้ว่าห้องมันได้ นี่สามตัวบ่ได้เฮ้ย
เห็นเห็นคือกันเลยเนาะคุณพ่อคือแปลกแต่ว่านี่
เห็นบ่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 เอาไว้จังไดถือไว้จังไดบ่ปืน
ครับครับครับ
เอานอนลงจักหน่อยพ่อเออจั่งซั่นล่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยคือเห็นตัวเดียวกันกับคุณพ่อแถวบ้านนี่
เอาพี่น้องเขียนไว้แคปไว้เด้อครับ
คุณพ่อฝันได้ ฝันว่าพญานาค
ง่ายๆครับ
หาเสียน ขึ้นมาแล้ววันนี้ก็มา ยกนิ้วขึ้นสองนิ้วโอ้สามนิ้วเนาะคุณพ่อเนาะ สามนิ้ว
หาหัวหาหัวสอนเสีย
ก็เลยตีเป็นห้าสาม บัดนี้ เพิ่นเล็บไปบัดนี้ผู้โต เพิ่นเป็นผู้เพิ่นเป็น
อืม แม่พญานาคกับแม่
เป็นพ่อลงไปบัดนี้แม่พญานาคเลยขึ้นมา ว่าอยากได้เรียกร่างบ่วางสี่บอกพ่อ
เออวางกันละ
สี่หนึ่งตัวเดียวว่าสั่นพี่น้องคือคักคือแขนคักแถวบ้านนี่
ฉันครับ
แล้วนี่ เอา
อย่าลืมเด้อพี่น้องเขียนไว้แคปไว้ครับ
ตอนนี้
จะแอดเดี๋ยวเรามาซองเห็นอยู่นี่ครับ
อันดับแรกเฮาก็เอาเพื่อนบ้านก่อนเด้อมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาล่องไป
โอ้แม่นนี่ดีตัวละเพื่อนบ้านเด้อพี่น้องอย่าลืมเพื่อนบ้านเด้อมื้อนี้
เพื่อนบ้าน
หน่อยหน่อยหน่อยโอ้ตัวหลายๆได้พอ ผมมันคน
คนเทียม
เรียบร้อย คนเรียบร้อย ไอ้เจ็ดห้าสามก็ได้เด้อครับ
ใช่ แม่เพิ่นเห็นอยู่ในหันเป็นเจ็ดห้าสาม
อืม
เจ็ด
เมือง หมดกัน
คร
เห็นบ่คือกันจ้า
ับครับ
สามตัวว่าที่ไหนห้องบ่ได้เพิ่นว่าให้ปล่อยก็ว่าใครปล่อยได้
จ้า
โอ้ว่าสัญญาณเป็นยังไงเนาะพี่น้องบ่เห็นคอมเมนต์มาชัดบ่ครับ
ว่าให้ เด็กในสองตัว หาใช้เอาห้าหาใช้เอาเขาจะหาใช้
จ้า ก็เอาน้ำความฝันคุณพ่อที่ฝันเห็นพญานาคเพิ่น หาเสียนเนาะ
หาเสียหาหัวหนังก็ได้หัว
หาเสียนก็เลยตี
อืม
พญานาคเพิ่นเป็นเจ็ด
นับเป็นหาเนาะ
จ้าหัวเป็นห้า
มันยกมือขึ้นสามนิ้วสิเนาะ
ครับมันก็หาสามอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
จ้า
เหมือนเครื่องหัว
เอาจังสี่เลยบท
อืม
อ่าสามนิ้วนิ้วสี่จบวันถึงเนาะ
โอ
อ้
จบบุ
จืบคือของ
ม
้ย
เขาแปลว่างามก็
งามบ่ตี
จบแล้วจบแล้ววันถึงเนาะ
จบ
กลางว่าได้กลางว่าเอาว่าสันเอา ทีหนึ่งไม่ขึ้นในโลงเด้อลง ในกลางในนั้นนะสันสารยะนี่ท่านี้เขาบอก
สี่หนึ่งบ่ให้ขึ้นให้ลงติครับโอ้ยคือว่าคักกดเนาะครับ
บ่ไม่สี่สามสี่สองก็บอกว่า
เลขล่างบ่เอาบ่ตี
อ่าผมไม่ถึงว่าเอาเราผู้ข่าวว่า เอาลูกหลานได้ จังๆสำหรับ สี่เวทตัวไม่ว่างทีละ
โอ้ยว่าคักเนาะคุณพ่อเนาะสี่สิบเอ็ดตัววันนี้
จะลงไป แล้วก็หายไปเลยวัน
บ่ต้องขึ้นต้องลงติคุณพ่อเพิ่นบอก
มันต้องขึ้นลงมันต้องไปใช้
บ่ต้องไปไสว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี เอา
นี่เท่านั้นความฝันกันเลย
ครับครับก็ขอบคุณคุณพ่อคุณตาหลายๆเด้อครับขอบคุณครับ
ฉันว่า
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ